สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานดีที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอได้ให้ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะเช้านี้นะคะเราตั้งชื่อ random ว่านะคะคุณเท่านั้นที่จะได้รับนะคะคุณเท่านั้นที่จะได้รับสิ่งนี้นี่คือคำตอบนะคะที่คุณเฝ้าตามหามานานนั่นเองนะคะคุณเท่านั้นนะคะที่จะได้รับสิทธิ์นี้นะคะนี่คือคำตอบที่คุณตามหามาเนิ่นนานไม่ว่าคุณต้องการคำตอบอะไรคลิปนี้จะเป็นคำตอบสำหรับคุณนั่นเองค่ะค่ะนะคะนะคะนี่คือนะคะเป็นคลิปของคุณเมื่อคุณได้เข้ามาดูคลิปนี้ไม่ว่าคุณตั้งคำถามว่าคำถามอะไรคำถามนั้นนี่คือคำตอบสำหรับคุณนั่นเองค่ะมาค่ะณช่วงเวลานี้ตอนนี้คำตอบที่คุณอยากจะรู้จะเป็นจริงตามที่คุณปรารถนาหรือไม่นั่นเองนะคะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Knight of Wands นะคะคำตอบคุณกำลังจะหางานใหม่ถ้าเป็นคนพนักงานคุณกำลังหาเลือกงานใหม่หางานใหม่เพราะส่วนที่จุดตรงเนี้ยนะคะคุณกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองถ้าเป็นคนทำงานนะคะแต่ถ้านะคะแล้วก็คุณจะได้งานใหม่ตามที่คุณปรารถนานี่คือสามถ้วยเตรียมตัวเฉลิมฉลองบางคนจะได้โอกาสได้รับตำแหน่งใหม่แต่ถ้าเป็นคนที่เจ้าของธุรกิจนะคะหรือใครก็ตามนะคะประกอบธุรกิจหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถามว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมถ้าเป็นราชการคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลามันแต่ถ้าเป็นอ่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะคุณจะสู้คุณจะยืนหยัดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองคุณเห็นไหมคะคุณไม่ให้ใครมาทำร้ายผลประโยชน์ไม่ว่าผลประโยชน์นั้นของคุณจะเป็นผลประโยชน์แบบไหนก็ตามคุณจะยืนหยัดและมั่นคงนะคะหวงแหนผลประโยชน์ของตนเองมากที่สุดเท่าที่จะหวงแหนได้ณช่วงเวลานี้แม้ว่าตัวเองจะเจ็บแม้ว่าตัวเองจะปวดขนาดไหนขอให้องค์กรขอให้องค์กรอยู่รอดนั่นเองนะคะนี่คือแต่คุณสบายใจได้ค่ะเพราะมันขึ้นสามถ้วยสิ่งที่คุณยืนหยัดสิ่งที่คุณต่อสู้จะประสบความสำเร็จนั่นเองชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือชัยชนะแห่งความพยายามของคุณที่ไม่ยอมท้อย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะณตอนนี้เวลานี้คำตอบ นะคะที่คุณอยากได้มันเหมาะสมและคู่ควรหรือว่าคุณจะต้องเจอเรียนรู้สิ่งใดอีกคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้วนะคะ มีความฉลาดหลักแหลม รู้ทันเล่ห์เหลี่ยม แล้วเป็นคนที่รอบคอบนะคะ เป็นคนที่รอบคอบชัดเจนในเรื่องการงาน เป็นคนที่เรียนรู้เกี่ยวกับนะคะ ธุรกิจการงานอย่างละเอียด อย่างละเอียดอ่อนนั่นเอง ไม่ใช่อย่างละเอียดเฉยๆ อย่างละเอียดอ่อน มีความรอบคอบ รอบรู้นะคะ ใครมาแบบไหน คุณก็จะเข้าใจ แม้ว่าคุณกำลังเดินทางนะคะ ไปสมัครงานใหม่หรือยื่นเรซูเม่อะไรก็ตาม คุณจะประสบความสำเร็จ ความสุขที่หามาได้ด้วยตัวคุณเอง ความสุขสร้างได้ด้วยตัวคุณเอง แต่คุณเป็นนักธุรกิจนะคะ ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณเจอมานะตอนนี้ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณนี่คือคำตอบที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนรอบรู้และเป็นที่ปรึกษาที่ยอดเยี่ยมนะคะ ไม่ว่าใครจะมาปรึกษาคุณอะไร คุณก็ให้ข้อคิดเห็น แต่เรื่องบางเรื่องสำหรับคุณในบางกรณีคุณก็หาทางออกให้ตัวเองหาความชัดเจนให้ตัวเองไม่ได้ แต่สำหรับถ้าให้คนอื่นมาปรึกษาคุณนะคะ มีแต่คนอยากจะเข้ามาหาคุณ คุณก็จะบอกนะคะ วิธีแก้ไขให้กับคนนั้นสำเร็จ แต่ถ้าเมื่อเป็นตัวเองอะจุดวิกฤตแล้วจริงๆอะบางทีมันก็หาทางออกไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคุณนิ่งสงบอ่ะ คุณจะเป็นคนที่หาทางออกได้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะไพ่มาบอกคำตอบที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ ทุกคนคะนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ มีทักษะ มีความรอบรู้ วางเกมได้ในอนาคต วางเกมชีวิตของตัวเองเป็นนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 วางเกมได้นับจากนี้นี่คือคำตอบการงานของคุณธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ความสุขที่จะเข้ามา The World นะคะ บางคนจะได้เดินทางไกลติดต่อค้าขายนะคะ กับคนจากชาวต่างชาติ หรือติดต่อค้าขายทำธุรกิจนะคะ มีการขยับขยายสาขาโอกาสใหม่ๆ สิ่งที่คุณเจอณช่วงเวลานี้ให้รู้ว่านี่คือการจุดเปลี่ยนในชีวิตคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาแต่ความสุขมาสู่คุณนั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่อคะ นับจากนี้โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ธุรกิจความสุขของคุณกำลังจะเข้ามาเยือนให้คุณได้รับโอกาสนั้นนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้ยทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณมีเอกลักษณ์โดดเด่นนะคะ คุณจะได้รับอิสรภาพเรื่องต่างๆนะคะ คุณจะปลดล็อกถ้าคุณอยากได้งานทำคุณจะได้งาน งานนี้จะเป็นงานที่มีการเดินทางนะคะ อิสรภาพของคุณปลดล็อกทุกเรื่องราว คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด มากๆ The Fool ครั้งนี้ The Fool คือโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ชีวิตของคุณจะเขียวขจีเหมือน The Fool ครั้งนี้นะคะ ทุ่งนาทุ่งไร่ทุ่งโอกาสใหม่ๆในชีวิตคุณ คุณเป็นคนฉลาดหลักแหลม คุณไม่สามารถนะคะ เป็นลูกน้องใครได้นาน หรือว่าเป็นลูกน้องคนอื่นได้ก็จริง แต่ว่าคุณจะมีความเป็นอิสระนะคะ มีความคิดแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ ไม่ชอบให้ใครมาครอบงำความคิดของคุณ นั่นเอง บางคนเป็นลูกน้องคนนะคะ ก็จะมีความคิดแบบว่าคุณไม่ชอบให้ใครมาบังคับนะคะ และคุณก็ไม่ได้ยึดติดนะคะ คุณไม่ได้ยึดติดตำแหน่งหน้าที่การงานว่าคุณไม่มีอีโก้นั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ The Fool นะคะ ความฉลาดของคุณ คุณชอบนะคะ อะไรที่มันเสี่ยงๆ ชอบให้ตัวเองปล่อยเป็นอิสระนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ ความเป็นอิสระของคุณจะถึงคุณจะเรียนจบด็อกเตอร์ บางคนเรียนจบด็อกเตอร์ ก็อาจจะไปเป็นชาวนาก็ได้ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการคำตอบใช่ไหม ความสุขของคุณกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ความขาดแคลนนะคะ ถ้าตอนนี้อยู่คุณอยู่ในสภาวะความขาดแคลน ให้คุณเรียนรู้ไว้เลยว่า โอกาสของคุณกำลังจะเข้ามาถึงแล้ว จุดเปลี่ยนของคุณกำลังจะเข้ามาถึงแล้ว ถ้าตอนนี้นะคะ เจอปัญหาขาดแคลน คุณกำลังจะได้ก้าวเดินออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะมันขึ้น The World และนะคะ เฉลิมฉลองนั่นเองนะคะ แล้วก็ราชาถือถ้วย คุณขาดแคลนไม่ได้นานหรอกค่ะ เพราะสติปัญญาของคุณยิ่ง The Fool นะคะ สติปัญญาของคุณจะนำพาให้คุณได้หลุดพ้นออกจากวิกฤตในครั้งนี้ คุณอยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ ปล่อยชีวิตชีวาออกไปข้างนอก ออกไปเที่ยว หรือไปรีแลกซ์ ทำให้ชีวิตของตัวเองมีความสุข หรือไปเที่ยวต่างประเทศ หรืออะไรก็ตามนะคะ คุณกลับมาคุณจะได้เป็นคนใหม่ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นคนที่ชอบรักความยุติธรรม คุณเมื่อเห็นความอยุติธรรม คุณจะเป็นคนที่รับไม่ได้นะคะ และคุณเป็นคนที่เถนตรงมาก รักความยุติธรรมอย่างสูงสุด แต่ถ้าคุณมีเรื่องคดีความหรืออะไร คุณก็จะชนะคดีความนั่นเองนะคะ บางคนจะได้ทำงานเกี่ยวกับด้านคดีความ แต่ถ้าเป็นงานด้านเอกสารนะคะ ทางการเงินด้านกฎหมาย ก็ตรวจสอบอย่างละเอียดนั่นเองนะคะ นี่คือคำตอบของคุณ ถ้าเกี่ยวกับคดีความคุณได้รับความยุติธรรมล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าคุณต้องการคำตอบแบบไหน คำตอบนี้เป็นคำตอบสุดท้ายของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณต้องการโชคลาภ คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน คุณได้รับความยุติธรรม คุณได้รับโชคลาภมาจากโปรเจกต์ โปรเจกต์งานที่คุณดิวกับชาวต่างชาติ หรือว่าคนแดนไกลกับคู่ค้าของคุณ คุณคิดคุณปล่อยวาง คุณคิดว่าจะไม่ได้เงินก้อนนี้ แต่คุณจะได้เงินก้อนนี้ นี่คืออะไรคะ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณได้ปรับเปลี่ยนแล้ว ดวงชะตาจะนำพาให้ธุรกิจการงานของคุณณตอนนี้ ถ้าคุณประกอบธุรกิจการงานอยู่ ให้คุณรู้เลยว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปในทางที่ดีนะคะ โชคลาภทรัพย์เงินทอง คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี จุด turning point ของคุณมาถึงแล้ว นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ และนับจากนี้คุณจะเจอสิ่งใดและอะไรอีกคะ เมื่อเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนไปในทางที่ดีล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Judgment นี่คือคำพิพากษานะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณอ้อนวอน นี่คือคำพิพากษาจากจักรวาล คำพิพากษาหรือคำอธิษฐานของคุณ คุณปรารถนานะคะ ที่จะให้คุณได้หลุดพ้นออกจากวิกฤตความขาดแคลน และความสับสนในองค์กรของคุณนะคะ ที่คุณปกป้ององค์กรของคุณ หรือคุณออกจากงานแล้ว คุณออกจากงานนานแล้ว นับจากนี้คุณจะไม่มีความขาดแคลน แต่ถ้าขาดสภาพคล่องในองค์กรธุรกิจของคุณนับจากนี้ สิ่งที่คุณเจอมา มันได้ปรับเปลี่ยนไปแล้ว ก็คือนะคะ The Wheel of Fortune ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเหลนโหลนคุณ ก็จะมีแต่ความสุข Judgment สิ่งที่คุณปรารถนา เทวดา นางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต่างอำนวยอวยพรให้คุณได้รับสิทธินั้น และเวลานี้มันก็ถึงจังหวะชีวิตที่คุณจะได้รับแล้ว นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นี่คือสิ่งดีๆ คำตอบที่คุณจากได้นะคะ ณ ช่วงเวลานี้ เช้านี้ นั่นเองค่ะ แล้วยังไงคะ เขาจะเดินทางไปแทนคำอธิษฐาน หรือคำ คำอธิษฐาน คำขอพรนะคะ คำพิพากษาจากจักรวาลจากเบื้องบนประทานให้คุณเรียบร้อยแล้ว และจะเกิดอะไรขึ้นอีกคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณเป็นลูกน้องใครไม่ได้นาน นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเถนตรง คุณคิดอะไรคุณก็จะลงมือทำ แล้วบางคนมาบังคับคุณอะบังคับคุณไม่ได้ เพราะคุณมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น แล้วคุณคนก็เป็นคนเฉียบขาด เฉียบขาดทุกเรื่องราว แต่บางครั้งก็ซ่อนความรู้สึกอ่อนโยนไว้อยู่ในตัว ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้นำ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้นำแล้วด้วย คุณจะเก็บเก็บซ่อนความรู้สึกความอ่อนแอไว้ภายใน ไม่แสดงออกให้คนอื่นได้เห็น แล้วสิ่งที่คุณได้มา ความทะเยอทะยาน ความแข็งแกร่งของคุณ ความอดทนของคุณนะคะ นี่แหละค่ะ ความสำเร็จที่คุณจะได้รับนะคะ องค์กรของคุณ คุณจะนำพาองค์กรของคุณก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ไม่ในอนาคตได้ไงคะ เพราะมันขึ้น The World The World ก็คือโลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเอง ยิ่งถ้าคุณเป็นคุณพ่อนะคุณเป็นอ่าคุณเป็นคุณพ่อใช่ไหมคะ การวาจาของคุณ ลูกของคุณก็คือมองคุณแบบว่าโอ้โหทำไมพ่อเก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าคุณเป็นหัวหน้าองค์กรเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ลูกน้องก็จะมีแต่ความชื่นชมว่าคุณพาพวกเขาอ่ะผ่านวิกฤตข้าม ข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้มาได้อย่างไรนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ คุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหกดาบคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนจุดวิกฤตในชีวิต จุดที่ จุดดิ่งในชีวิตคุณได้หลุดพ้นออกแล้วออกไปพัฒนาตัวเองออกไปหานะคะ passion ใหม่ๆเพื่อให้องค์กรของคุณได้ประสบความสำเร็จเห็นไหมคะคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนและพัฒนาต่อตัวเองเพื่อต่อยอดให้ก้าวไปสู่ระดับ The Emperor ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะนับจากนี้ที่คุณเข้ามาดูนี่คือคำตอบสำหรับคุณโอกาสใหม่ๆสิ่งที่คุณปรารถนาแค่คุณลุกออกมานะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆจุดเปลี่ยนของชีวิตได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วนั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะทุกวิกฤตมีโอกาสให้คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรที่มันเก่าๆมันไม่สามารถสู้คู่แข่งได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเห็นไหมคะ เอ็ม เค เขายังมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ตีน้อยเมื่อ เอ็ม เค ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตีน้อยก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นี่แหละค่ะขึ้นอยู่กับว่ากลยุทธ์ของใครจะแน่นแล้วที่สำคัญสายป่านของใครจะยาวกว่ากันนั่นเองนะคะเราก็คงไม่อธิบายคำว่าสายป่านนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าอธิบายมันก็จะยืดยาวนั่นเองแต่ให้รู้ว่า นะคะนี่คือชั้นเชิงเล่ห์เหลี่ยมของนักธุรกิจทุกคนที่จะต้องมีเข้าใจเมื่อคุณเข้าใจทักษะดำเนินและพัฒนาธุรกิจของคุณหรือถ้าคุณเป็นลูกน้องหรืออะไรก็ตามนะคะที่คุณเข้ามาดูนับตรงนี้คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะหกดาบอกดาบออกมาอยู่ด้านล่างความขาดแคลนหมายถึงว่านับจากนี้จะมีโชคมีชัยไม่มีโชคได้ไงคะ The Wheel of Fortune จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะจุดเปลี่ยนของคุณมาถึงแล้วนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนนะคะนี่คืออะไรคะห้าดาบ นะคะห้าดาบความพ่ายแพ้ความเสียใจ นะคะ บางสิ่งบางอย่างเย็นให้พอ รอให้เป็นเรื่องความยุติธรรม คุณเป็นคนรักความยุติธรรมนะคะ คุณอาจเจอความพ่ายแพ้อุปสรรคปัญหาที่ทำให้คุณได้เสียใจ ให้คุณได้เรียนรู้ว่าการพ่ายแพ้ครั้งนี้นะคะ มันนำพาให้คุณได้รู้จักคนมากมาย คนที่เดินออกจากคุณไปช่วงเวลาที่คุณไม่เหลือใครกับคนที่อีกคนหนึ่งเดินเข้ามาหาคุณทั้งที่คุณไม่ได้ร้องขอให้เขาเข้ามาช่วย นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าในวิกฤตยังมีโอกาสยังมีเพื่อนที่ดี ยังมีบริวารที่ดี ยังมีลูกที่ดีคอย support คุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้ ห้า ดาบนะคะ ห้า ดาบการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณได้หลุดพ้นแน่นอนค่ะ เพราะ หก ดาบขึ้นทับ ห้า ดาบนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้คุณจะเป็นคนที่รักและหวงแหนเงิน เข้าใจเงินนะคะ เมื่อคนเข้ามายืมหรือมาสอดส่องธุรกิจการงานของคุณ คุณจะไม่เปิดเผยความลับนั้นให้ใครเห็น เป็นคนที่เข้าใจเงินมากขึ้น มีแล้วอยากมีอีก คุณกำลังทำสินค้าบางสิ่งบางอย่างอยู่ เมื่อคู่แข่งแอบมาส่อง แอบมาส่อง แอบมามองคุณนะคะ คุณก็ไม่เปิดเผยความลับกลยุทธ์นี้ให้คู่แข่งได้เห็นนั่นเองนะคะ เพราะการเป็นเศรษฐีเขาจะไม่พูดพร่ำเพรื่อให้ใครได้รู้กลยุทธ์ของเขาวิธีการที่จะนำพาให้คุณได้เป็นเศรษฐี ให้เขาได้เป็นเศรษฐี มีไหมคะ ที่อีลอน มาร์คหรือว่าเศรษฐีตีน้อยนะคะ ซุกี้ตีน้อยหรือว่า เอ็ม เค เขามาเปิดเผยกลยุทธ์ว่าต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนู้นถึงจะประสบความสำเร็จถึงไม่ถึงเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้ แต่เขาก็ยังมีทางเลือกด้วยการโปรโมชั่นลดลดราคานั่นเองเป็นแพ็กเกจเสริมนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะให้องค์กรของเขาอยู่รอด ถ้าเปรียบเทียบคุณตอนนี้ก็เหมือน เอ็ม เค กับตีน้อย เป็นศึกระหว่างนะคะ ซุกี้หรือว่ามาล่า นี่แหละค่ะ ชีวิตคุณเป็นแบบนี้แหละค่ะนะคะ การสู้ศึกครั้งนี้คุณจะได้เล่ห์เหลี่ยม คุณต้องมีเล่ห์เหลี่ยม คุณต้องมีชั้นเชิง และปรับกลยุทธ์เป็นผู้ลุกให้เร็วนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะธุรกิจการงานอะไรที่คุณเจออยู่ตัวนี้ให้คุณลุกให้เร็วนะคะ ลุกหมายถึงว่านะคะ เริ่มทำให้เร็วที่สุด อย่าอ่อมอย่ายม เพราะโอกาสอยู่ข้างหน้า ความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ข้างหน้า นี่คือคำตอบที่คุณจะได้รับ เป็นคำตอบที่โคตรวิเศษที่คุณได้เจอณวันนี้ เช้านี้นั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะโอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ my god นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินีถือดาบ ราชินีผู้มีความฉลาดปราดเปรื่อง ความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนั่นเองนะคะ นี่คือราชินีนะคะ ราชินีถือดาบผู้มีความฉลาดปราดเปรื่อง ความเชื่อมั่น ความทะเยอทะยาน ความเก่ง ไม่มีใครเก่งเท่าราชินีถือดาบอีกแล้วค่ะ ถ้าเรื่องความเก่งความฉลาดนะคะ เป็นราชินี เป็นราชินีที่เก่งและมีความฉลาดหลักแหลมเด็ดเดี่ยวนะคะ ตัดสินใจรวดเร็วนั่นเอง แต่ก็มีข้อเสียคือ อารมณ์นะคะ อารมณ์ อารมณ์ในบางครั้ง คุณอาจจะคิดเร็วทำเร็ว แต่อารมณ์ของคุณอาจจะไปทำร้ายใครบางคน บางทีก็ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองในบางครั้งนั่นเองนะคะ อาจจะแบบว่าเวลาตัดสินใจอ่ะ เวลาขอความคิดเห็นกับใครอ่ะ ใครเขาก็จะไม่กล้าออกความคิดเห็นกับคุณ เพราะเขากลัวว่านะคะ เพราะเขากลัวว่าความคิดของเขา มันจะทำให้คุณอ่ะ มองเขาไม่ดีนั่นเองนะคะ เวลาคุณบอกว่า เอ้ย เสนอมาสินะคะ มีไอเดียเจ๋งๆไหม ทุกคนมีไอเดียนะคะ แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเสนอไอเดียกับคุณ เพราะว่าเขากลัวอำนาจ เขากลัวว่าคุณไม่รับข้อเสนอของเขา ไม่รับข้อมติที่เขาเสนอไปนั่นเองนะคะ บางทีก็ดูอ้างว้างโดดเดี่ยวนะคะ จิตจิตใจลึกๆแล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่อ่อนไหวนะคะ ลึกๆภายในคุณแสดงความเข้มแข็งให้คนอื่นเห็น แต่ลึกๆอ่ะ คุณโคตรอ้างว้างเลยค่ะ เพราะความเก่งความสามารถที่หาตัวจับยากนี่แหละค่ะ สำหรับผู้หญิงราชินีถือดาบนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 เป็นคนที่มีพรสวรรค์ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่หาทางลัดให้กับตัวเองได้ งานยากๆเอามาเหอะ เมื่อคุณได้ลงมือทำ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ราชาถือดาบและราชินีถือดาบ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วนั่นเองนะคะ คุณจะหาวิธีทางลัดเพื่อที่จะให้งานนั้นสำเร็จ บางคนโปรเจกต์เขาให้หกเดือนหรือหนึ่งปีใช่ไหมคะ แต่คุณสามารถเลื่อนทางลัดนั้นให้เป็นสามเดือนสามอาทิตย์ก็ได้ แต่ความการงานที่คุณเลื่อนมาเนี้ยจะประสบความสำเร็จแบบง่ายดายนั่นเอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่หาวิธีลัดให้กับตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุดนะคะ การงานและคุณเป็นคนที่นักแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย ถ้าให้คนมาแก้ไขปัญหาคุณนะคะ ให้อ่าสมมุติว่ามีเพื่อนหรือว่ามีธุรกิจอะไรนะคะ มาให้คุณแก้ปัญหานะคะ คุณเป็นคนที่แก้ไขปัญหาให้กับให้กับทุกคนได้อย่างง่ายดาย แต่ปัญหาตัวเอง แต่ปัญหาตัวเองแก้ไขได้ยากมากนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ย คุณจะแก้ไขปัญหาได้ง่ายดาย แต่ถ้าเป็นเรื่องครอบครัวเนี่ย เรื่องบางเรื่องนะคะ คุณจะแก้ปัญหายากนั่นเองนะคะ นี่คือความเก่งความสามารถของคุณ คุณจะมีความสุขเข้ามา นับจากนี้ นี่คือความคำตอบของคุณนั่นเองสิ่งที่คุณอยากได้นั่นเองนะคะ นะคะ นี่คือคำตอบของคุณ นับจากนี้คำตอบนี้จะนำพาให้คุณได้รับสิ่งใดอีกคะ ความรู้สึกดีๆของคุณกำลังจะเกิดขึ้น คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนอ่ะ ออกจากบางสิ่งบางอย่าง ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Death นะคะ มันจบแล้วค่ะนะคะ ปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมา ให้คุณได้รู้เลยว่า นับจากนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ความสำเร็จครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชีวิตใหม่ของคุณ คุณกำลังจะได้หลุดพ้น ไม่หลุดพ้นได้ไงคะ ออกหกดาบนะคะ ความสุขครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใหม่ๆ เห็นไหมคะ คุณได้เดินออกไปจากนะคะ ชีวิตที่อ่อมที่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณปรารถนากำลังเข้ามาหาคุณมีใครหลายๆคนเขาก็อยากเลียนแบบคุณ นับจากนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะนะคะ นี่คือ The Death ผู้กุมดวงชะตา ผู้กุมดวงวิญญาณของคุณมาสื่อกับคุณ หรือว่าเจ้าเกณฑ์ชะตา เทวดาประจำตัวของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ The Tower มันจบแล้วค่ะนะคะ มันจบแล้วเรื่องบางเรื่องนะคะ The Tower จบ The Death นะคะ จบครั้งนี้มันอาจจบแบบล้มละลายนะคะ ล้มเลิกกิจการ แต่บางคนล้มเลิกกิจการแล้วนะคะ หรือมีเรื่องคดีฟ้องร้องฟ้องศาลหรืออุบัติเหตุนะคะ ให้ระวังด้วยดีนะคะ แต่ว่าถ้าคุณได้รู้แล้ว เพราะมันขึ้น The Death และ The Tower มาพร้อมกัน นับจากนี้คำตอบ ถ้าคุณตอนนี้คุณเจอปัญหาวิกฤตในชีวิต ให้คุณได้รู้เลยว่าปัญหานั้นกำลังกำลังจะนำพาให้คุณก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ๆนะคะ เหมือนชีวิตของคุณได้ set zero อีกครั้งหนึ่ง วันหนึ่งชีวิตของคุณไม่เหลืออะไร ก็ให้คิดว่ามันก็เหมือนการ set zero ในชีวิตนั่นเองนะคะ หลายๆคนนะคะ เขาก็เจอแบบนี้เหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วนับจากนี้สิ่งใดๆจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะ มีความสุขอีกไหมนะคะ เมื่อเกิดจุดเปลี่ยนในชีวิตนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมนะคะ นี่คือคุณจะกลัวอะไรคะ ที่จริงคุณผ่านจุดวิกฤตมาแล้วนะคะ มันอาจจะออกช้าบางคนนะคะ เจอความอ่อมความยมวิกฤตในชีวิตนานแล้วค่ะ แต่ว่าหาทางออกไม่ได้ จริงไหมคะนะคะ นับจากนี้คุณจะหาทางออกได้ เพราะมันจบจบเร็วมากนะคะ บางคนคุณสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่าง เสียคนรัก เสียครอบครัว เสียหลายๆเรื่องไป นับจากนี้ลุกขึ้นมาให้เร็วค่ะนะคะ เพราะคนที่เป็นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบหก รอคุณอยู่นะคะ ความเข้มแข็งของคุณ ดึงพลังงานแห่งความเข้มแข็งของคุณออกมาใช้ค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนนะคะ สิบดาบนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่ มันจบแล้ว นับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆ มาสู่ชีวิตคุณ สิ่งที่คุณหวังไว้จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วไงต่อคะ สิบดาบ นับจากนี้คุณเจอมาหนักเลยนะคะ สำหรับคนที่นะคะ มาดูคลิปนี้ เพราะมันขึ้น The Tower แล้วก็สิบดาบ คุณโดนหักหลังใช่ไหมคะ คุณโดนธุรกิจแทบจะไม่มีเงินเลยใช่ไหมนะคะ วิกฤตในชีวิตเห็นไหมคะนะคะ นี่คือสิบดาบนะคะ นับจากนี้นะคะ จะมีแต่สิ่งดีๆนำพา ไม่ว่าปัญหาใดจะเกิดขึ้นกับคุณ มันก็เหมือนบทเรียน คิดว่ามันก็เหมือนบทเรียนบทหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ สิบดาบ แม้ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคปัญหาการโดนย้ายงาน ถูกฟ้องร้อง ถูกยึดทรัพย์ หรืออะไรก็ตาม ให้คุณลุกขึ้นมาให้เร็วค่ะนะคะ แต่ที่จริงมันจบแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันขึ้นนะคะ The Wheel of Fortune หรือว่ามันกำลังเริ่มต้นค่ะ แต่นี่มันคือคำตอบนะคะ แต่นี่มันคือคำตอบแล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้วไงว่ามันเหมือนการ set zero ชีวิตของคุณ เมื่อคุณรู้ว่าไม่มีใครไม่เจอปัญหา แค่มองเห็นปัญหาแล้วหาโอกาส ถ้าเราอยู่แบบเดิมๆ ทำแบบเดิมๆ มันก็ไม่มี passion อะไรนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ไม่ได้ทำแบบเดิม ลุกขึ้นมาสู้นะคะ แล้วความสำเร็จก็จะมาหาคุณ เขาเรียกว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส นี่คือโอกาสใหม่ๆของคุณ แล้วคุณจะมองเห็นโอกาสที่คุณต้องการนะคะ เพราะว่าคุณกำลังจะได้รับอิสระ โอกาสนี้ นี่คือคำตอบของคุณนี่ค่ะ นี่คือความสำเร็จครั้งใหม่ของคุณที่คุณกำลังจะได้รับหนึ่งดาบนะคะ ความสุขความสำเร็จงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ นะคะ จุดวิกฤตของคุณกำลังจะเปลี่ยน เปลี่ยนไป วันที่แย่ของคุณกำลังจะเป็นวันที่สวยงามกลับคืนมาหาคุณอีกครั้ง นี่แหละค่ะ วันที่แย่วันนั้นคุณอาจจะกลับไปขอบคุณวันที่ คุณเจอวันแย่ๆวันนั้นจะเปลี่ยนเป็นนะคะ จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาลก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะคุณได้เรียนรู้แล้วนั่นเองนะคะ ถ้าใครไปดูเรื่องเอ่อ สงครามส่งด่วนคุณจะรู้ว่าอุปสรรคปัญหามันเยอะนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณปรารถนาจะมีโชค จะมีลาภ จะมีงานใหม่ คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา คุณจะได้งานใหม่ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องงานใหม่นั่นเอง คุณจะได้หลุดพ้นจากวิกฤตต่างๆ งานใหม่ ความสุขครั้งใหม่ ธุรกิจใหม่ และที่สำคัญคุณจะมีโชคเข้ามาค่ะ หนึ่งถ้วยคือความสุขครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นความสุขทางด้านร่างกาย ทางด้านสภาพจิตใจ นับจากนี้จะมีแต่การเงิน การทอง การงานก็จะเข้ามา คุณจะได้รับงานใหม่ คุณจะได้โชคลาภครั้งใหม่ คุณจะได้ความรักครั้งใหม่ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ห้าถ้วยนะคะ ห้าถ้วย คุณได้หลุดพ้นจากจากสภาวะนะคะ อย่าลืมนะคะว่า ห้าถ้วยก็ยังมีสองถ้วยอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคน สิ่งที่คุณล้มเลิกกิจการ คุณมีปัญหาหรืออะไรก็ตามแต่นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองต่อ ขอบคุณค่ะ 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 เราบอกแล้วใช่ไหม นี่คือนะคะ จงนำทักษะนับจากนี้ห้าถ้วยได้เปรียบเปลี่ยนห้าถ้วยนะคะห้าถ้วยก็อะไรคะ เรายังมีสองถ้วยลุกขึ้นมาค่ะ เพราะวิกฤตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว นับจากนี้แปดเหรียญ ทักษะของคุณนะคะ การเงินจะนำพามาจากชื่อ นับจากนี้คุณจะมีชื่อเสียงที่โด่งดัง ชื่อเสียงมาจากไหนคะ ชื่อเสียงมาจากการงานทักษะฝีมือนะคะ ความสำเร็จนะคะ ด้วยปัญญาหนึ่งสมองสองมือของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือแปดเหรียญ คุณไม่มีทางความขาดแคลน สติปัญญาของคุณเฉลียวฉลาด และความสามารถที่พิเศษ คุณเป็นคนเก่งในด้านการออกแบบฝีมือทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นไหมคะ แปดเหรียญนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะนำพาเงินทองเข้ามาสู่คุณ จนมีบางคนหาตัวจับยาก มีคนมาเลียนแบบคุณ เขาก็ไม่สามารถเลียนแบบได้นะคะ นี่แหละค่ะ เป็นเอกลักษณ์ความเป็นยูนิคของคุณนับจากนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะมีความโดดเด่น ชื่อเสียงเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง วิกฤตในชีวิตของคุณกำลังจะได้เปลี่ยนไปนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วิกฤตในชีวิตของคุณนี่คือคำตอบที่คุณอยากได้รับความอ่อมความยมในชีวิตของคุณของคุณกำลังจะจบไปนั่นเอง วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ